สวัสดีค่ะชั้นโรลโสตอรี่แชนแนลนะคะในคลิปนี้จะมาชวนเพื่อนทำกล้วยเส้นนะคะกล้วยเส้นชาบวันนี้นะคะเราใช้กล้วยนาคเพื่อนนะคะกล้วยนาควีใหญ่ๆนะคะเคอน,นี้มีแค่สี่หวีนะคะแต่ใหญ่มากค่ะเพื่อนนะคะลูกใหญ่มากนะคะ วิธีการเรามาดูกันเลยว่าเราจะต้องเริ่มจากการปอกเปลือกค่ะเพื่อนคะทีนี้เราจะมาเตรียมกล้วยนะคะในการที่จะฝานนะคะให้เป็นชิ้นนะคะฉะนั้นแล้วกล้วยเนี่ยเขาเป็นกล้วยดิบนะคะเราเพิ่งตัดมานะคะทีนี้วิธีการที่จะไม่ให้ยางกล้วยเนี่ยเขาติดนะคะ เราจะใช้วิธีแช่น้ำค่ะน้ำที่ใช้ในการแช่กล้วยนะคะจะเป็นน้ำเปล่าธรรมดานะคะนี่น้ำประมาณสองลิตรนะเพื่อนนะเราจะใช้น้ำส้มใสชูนะคะน้ำส้มนี้เราซื้อเป็นขุเป็นกันนเลยค่ะเพราะว่าเราใช้บ่อยน้ำประมาณสองลิตรนะเพื่อนนะใส่ ถ้ากล้วยสดมากเพื่อนก็ใส่เยอะนะคะอันนี้กล้วยสดมากเราจะใช้ประมาณห้าหกช้อนเลยค่ะ mm hmm. เราเตรียมน้ําได้เรียบร้อยแบบนี้แล้วนะคะวิธีการปอกกล้วยนะคะกล้วยดิบนะคะก็จะปอกยากนิดนึงนะคะเพื่อนฉะนั้นแล้วนะคะมันจะลอกไม่ได้เหมือนกล้วยสุกนะคะอันดับแรกเราตัดก่อนเลยค่ะนะคะ กล้วยหน้าเนี่ยเพื่อนเวลาเขาสุกแล้วรสชาติจะออกเ,กอเปรี้ยวๆนะคะฉะนั้นแล้วถ้าใครมีเนี่ยมาแปรรูปเนี่ยจะดีมากค่ะแล้วแต่คนชอบทานเนาะอันนี้เราแปรรูปเพื่อให้เพื่อนได้แนวคิดนะคะในการที่เรามีกล้วยแต่ะละพัดกล้วยเลยเมืองไทยเนี่ยเราจะทำเป็นยังไรได้บ้างวันนี้นะคะเพื่อนนะเราก็จะนำกล้วยของเราเนี่ยวันนี้จะแปล กล้วยเส้นฉาบนะคะแบบโบราณนะคะปอกแล้วค่อยๆลอกนะคะหรือเพื่อนไม่ถนัดนะคะใช้ปอกแบบนี้ก็ได้ค่ะพอเพื่อนปอกได้แบบนี้สะอาดแบบนี้แล้วเนี่ยนะคะดีที่สุดคือลงรีบลงแช่น้ำที่เราเตรียมไว้นะคะแช่น้ำโอเคนะคะเดี๋ยวเรามาดูต่อค่ะ เพื่อนคะเราปอกเสร็จแล้วแช่น้ําในน้ําส้มสายชูแบบนี้นะคะจะเห็นว่าขาวมากเลยค่ะเพื่อนนะคะสีจะไม่เพี้ยนนะคะเขาจะืีขาวแบบนี้นะคะเดี๋ยวเราจะมาสไลด์แล้วก็ไปทอดกันค่ะทอดนะคะได้แบบนี้ไดเพื่อนนะเป็นเส้นแบบนี้เลยค่ะนะคะแต่เราจะทําทีละกระทะนะคะเพราะว่าจะดํานะคะจะดําเดี๋ยวเราไปทอดเกัะน่ะเพื่อน นะคะได้แบบนี้เราไปทอดกันค่ะดัแบ,บแรกนะเพื่อนเราจะตั้งกระทะก่อนนะคะตั้งน้ํามันให้ร้อนก่อนนะคะ<ๆ>เพื่อน<ๆ>อาจจะเคยทานนะคะกล้วยเส้นที่เป็นกล้วยผักมุกหรือกล้วยน้ำาวาน,นะคะ<ๆ>อันนี้เป็นกล้วยหน้าค่ะนะคะ<ๆ>เราจะเอากล้วยหน้ามาแปลรูปแทนนะคะ เพราะว่ากล้วยนาคนั้นนะคะถ้าเราขายสดๆมูลค่าเขาไม่ไม่สูงค่ะนะคะราคาไม่แพงนะคะเพราะว่าเขาสุกแล้วเนี่ยรสชาติเขาไม่อร่อยเหมือนกล้วยหอมนะคะรสชาติเออกเปรี้ยวๆค่ะนะคะตอนนี้กระทะร้อนแล้วนะเพื่อนเราจะใส่ขนาดนี้เลยค่ะนะคะ เราแค่เคี่ยวนะคะอย่าไปคนบ่อยนะคะเพราะว่ากล้วยเนี่ยเขามีน้ําเยอะนะคะเป็นกล้วยดิบนะคะเดี๋ยวจะหักหมดนะคะขยับได้ค่ะขยับแบบนี้ได้นะคะทอดไม่นานนะคะทอดไ,ไม่นานเขาก็จะเหลืองนะคะ สีสันน่าทานมากเลยเพื่อนนะคะเขาเหลือนแบบนี้นะเพื่อนนั้นตักขึ้นเลยค่ะนะคะเพือนต้องตักในขณะที่น้ํามันร้อนนะคะห้ามปิดไฟแล้วตักโดยเด็ดขาดน,นะคะไม่เช่นนั้นแล้วกล้วยเขาจะดูดน้ํามันนะคะ พื่อนๆเดี๋ยวเราทอดได้เหลือแบบนี้นะคะเราจะทอดจนเสร็จนะคะในปริมาณที่เราต้องการแล้วเดี๋ยวเราจะมาฉาบด้วยกันค่ะนะคะเดี๋ยวมาฉาบให้ดูนะคะคะเราทอดในปริมาณที่เราต้องการแบบนี้แล้วนะคะเราก็จะมาฉาบนะคะวิธีการฉาบนะคะเราก็จะทําเหมือนก้วยจัทั่วไปเนียค่ะนะคะแต่อันนี้เราเป็นการทอดแล้วทํา อันดับแรกนะคะเราจะใส่น้ำไปเล็กน้อยนะคะเปิดไฟที่นี้เราจะไม่ให้หวานมากเพื่อนเราจะใช้น้ำตาลประมาณสักสามช้อนโต๊ะนะะคกล้วยทอดเราประมาณหนึ่งกิโลนะคะเตกเกลือค่ะเพื่อน ะะเกลือประมาณครึ่งช้อนชาค่ะประมาณนี้พอนะคะใส่เลยค่ะแล้วก็คนให้มันเป็นเหนียวนะเพื่อนนะคะเนี่ยค่ะยังไม่เหนียวนะคะ พอเป็นแบบนี้แล้วนะคะเราจะหลีไฟอ่อนสุดเลยนะเพื่อนนะนะคะเราจะหลีไฟอ่อนสุดเลยค่ะสายแบบนี้แล้วนะคะเราก็เอากล้วยที่เราทอดไว้เนี่ยลงเลยค่ะนะคะลงแล้วคนเบาๆนะเพื่อนนะนะคะคนเบาๆนะคะคนแรงจะหักนะเพื่อน นะคะคนไปเรื่อยๆก่อนในในความร้อนจนๆนะคะพอทุ่วแล้วก็ปิดไฟเลยนะเพื่อนนะคะพอทั่วแล้วปิดไฟเลยนะคะเสร็จเรียบร้อยค่ะนะคะ,นะคะตักขึ้นได้เลยสีสวยมากกับเพื่อนสีสวยมากนะคะน่าทาน เพื่อนคะกล้วยหน้าฉาบเส้นของเราแบบโบราณน,นะคะเสร็จเรียบร้อยแล้วคะ่ะนะคะสีสันน่าทานมากกรอบอร่อยคะ่ะนะคะกรอบอร่อยเพราะว่าเราทําได้นะคะเหมือนกล้วยน้ําว้ากล้วยหางมุกหรือแม้กระทั่งมันนะคะเพื่อนเผือกก็ทําได้นะคะ เพื่อนๆคะชมคลิปนี้แล้วลองทำทานนะคะหรือจะทำขายก็ได้คะ่ะแต่ถ้าเพื่อนทำขายนะคะต้นทุนต่ำมากค่ะนะคะต้นทุนต่ำมากอาจจะแพงอยู่ที่น้ำมันพืชที่เรามาทอดนะคะเพื่อนๆชมคลิปนี้แล้วลองทำทานหรือทำเป็นธุรกิจก็ได้คะ่ะ ต่อยอดจากคลิปนี้เลยค่ะยินดีนะคะที่ไดให้คำปรึกษาถ้าใครจะทำเป็นธุรกิจในคลิปที่ออกมาแล้วหลายๆคลิปนะคะเกี่ยวกับกล้วยนะคะเพื่อนสามารถที่จะเม้นเข้ามาถามได้เลยนะคะยินดีแนะนำทุกเรื่องค่ะทำอย่างไรให้สีสวยทำอย่างไรไม่ให้ดำนะคะสารพัดได้เลยค่ะ ะะถ้าเรามีความรู้อะไรเราปล่อยหมดค่ะนะคะยินดีให้กับเพื่อนๆทุกท่านที่เข้ามาชมและอยากจะทำเป็นธุรกิจยินดีมากๆนะคะเพื่อนชมคลิปนี้แล้วถ้าชอบกดไลค์กำลังใจด้วยนะคะกดแชร์พร้อมกดติดตามเพื่อที่จะได้พบกับการแปรรูปผลไม้ต่างๆแล้วอีกค่ะสำหรับคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ